ใครที่เล่น Mini World แล้วเจอคนนี้นะคะ ชื่อแบบนี้นะคะ ID ตามนี้นะคะ ก็ช่วยไปทัวร์ลงให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ถึงว่าเรียกว่าประจานนะ คือนางนะคะ คือเราเล่นแบบรัดอยู่ดีๆใช่ไหม แล้วมันก็มีดาบพิ ดาบอะไรวะ ดาบขาใช่ไหม ของเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละ เราก็แบบเหมือนแบบกับน้องอะ เราก็แบบไปเหมือนจะไปล่าอสูร แล้วนางก็บอกว่าถ้าจะล่าอสูรก็ไปเล่นแมปล่าอสูร กูแค่จะล่าอสูร มึงจะเป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะ แล้วคือแบบเราก็แบบทำอะไรให้นางอยู่แล้ว อยู่ดีๆนางก็มาตีแล้วฆ่าเรา นิสัยเสียมาก แล้วเราก็ถามว่าตีทำไม ตีเพื่อ นางก็บอกแล้วจะทำไม แล้วกูก็ ถ้ากูประจานแล้วมันจะทำไมเหรอคะ ฮะ ฮะ ถ้านางมาเห็นก็คือแบบ ถ้าประจานกูก็ไม่ผิดเหมือนกันนะ เพราะว่าแล้วทำไมอ่ะ แล้วอยู่ดีๆนะก็ไล่คนนึงออกนะคะ คือนิสัยเสียมาก อยู่ดีๆจะไล่ใครก็ไล่อย่างนี้เหรอ บ้าเปล่า แล้วโนก็ไม่รู้ว่าโนด่าใครวะเนี่ย แต่ว่าอันนี้เราก็แค่มาบอกเฉยๆนะคะ ว่าถ้าเจอคนนี้นะคะ ก็นางนิสัยออกจะขี้งอแงนะคะ คือแบบนิสัยแบบเด็กนะ เด็ก เรียกว่านิสัยแบบกวนตีนเลยอะ ง่ายๆนะคะ ก็เราก็จะมาด่าแค่นี้นะคะ แต่ขอด่าหน่อยนะคะ อีเวรอีปอบอีควาย มึงจะมาด่ากูทำไมฮะ คือแบบอยู่ดีมึงก็จะมาบอกว่าแล้วจะทำไม แล้วมึงก็มาตีกูอะ มึงจะบ้าเหรอฮะ ไอสัตว์ ไอเหี้ย ไอเหี้ย ไอจู ไอซี นี่นะคะ เราก็จะด่าแค่นี้นะคะ น่าจะได้ใจความแล้วเนาะ